สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านไก่คำ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านไก่คำกันค่ะ
โรงเรียนบ้านไก่คำตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญค่ะ
โรงเรียนของเราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลสองจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
โรงเรียนบ้านไก่คำมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่ สอง งาน สิบสี่ ตารางวาค่ะ
อัตลักษณ์ของโรงเรียนเราก็คือ ยิ้มใส ไหว้สวย ทักทาย สวัสดีค่ะ
เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านไก่คำคือ ร่มรื่น น่าอยู่ ภูมิทัศน์เด่นค่ะ
สีประจำของโรงเรียนของเราก็คือสีม่วงและสีขาวค่ะ
ต้นไม้ประจำโรงเรียนของพวกเราคือต้นจามจุรีค่ะ
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษามีทั้งหมด สิบเจ็ด คนค่ะ
ภายใต้บริหารงานของนางสมภารรัศมีพรหมโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไก่คำค่ะ
ระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านไก่คำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนบ้านไก่คำได้ใช้กระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพ พี ดี ซี เอ P Plan ตั้งเป้าหมายและการวางแผนงาน D Do ปฏิบัติตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ C Check ตรวจสอบและติดตามประเมินผล A Act ปรับปรุงการดำเนินการ และ A Accountability รับผิดชอบต่อหน้าที่หรือมีการรายงานผลการดำเนินงาน และได้บริหารจัดการคุณภาพมาตรฐานการศึกษา สาม มาตรฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ และมาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพอย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านไก่คำได้ดำเนินการตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนบ้านไก่คำได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด พร้อมทั้งกำหนดเป้าประสงค์ตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี และกำหนดเป้าหมายรายปีที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากรทั้ง สี่ ฝ่าย มีการจัดทำและดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการนิเทศกำกับติดตามตรวจสอบเพื่อปรับปรุงและพัฒนาโดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไก่คำ มีการประเมินคุณภาพภายในโดยใช้เครื่องมือวิธีการที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการนำผลการประเมินรายงานให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และมีการปรับปรุงพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านไก่คำ มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล ทำให้มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวมอยู่ในระดับดีเลิศทั้ง สาม ปีการศึกษา อีกทั้งผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องย้อนหลังทั้ง สาม ปีการศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านไก่คำ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาจนเกิดเป็นวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคน ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อให้พัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านไก่คำ พร้อมทั้งเครือข่ายต่างๆของโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านไก่คำได้ดำเนินการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงเรียนบ้านโคกค่าย ในเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงเรียนบ้านโคกค่าย และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเอ็ด ในเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษา การส่งต่อนักเรียนเพื่อเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเอ็ด ในเรื่องการส่งเสริมศิลปะ ดนตรี ให้แก่นักเรียน จากการจัดการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน รำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาระดับกลุ่มเครือข่ายไก่คำนาจิกดอนเมยทั้ง แปด รายการจาก สิบ รายการ มีนักเรียนเข้าร่วมสโมสรอำนาจเจริญเซทีสโมสรฟุตบอลของจังหวัดอำนาจเจริญ ในการสอบเข้าเพื่อเรียนต่อ นางสาวสิรินภาชูกลิ่น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการทดสอบเข้าเรียนต่อห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนอำนาจเจริญ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านไก่คำ นำโดยผู้อำนวยการสมภารรัศมี พรหมโสภา พร้อมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จะดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนเพื่อส่งเสริมพหุปัญญา ดนตรี กีฬา สู่ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนบ้านไก่คำ ต่อไป